จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ตักปลาลำน้ำโขง บอกเล่าวิถีชีวิตของคนลำน้ำโขง ในที่บ้านสองคอนอำเภอโพไซค่ะ ที่บริเวณปากบ้องตำบลสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายสุริยันกิจสวัสดิ์นายอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี เปิดงานสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ตักปลาลำน้ำโขง เพื่ออนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาคนหาปลาลุ่มน้ำโขงของชาวบ้านสองคอนด้วยวิธีการหาปลาที่ไม่ใช้เหยื่อล่อ แต่เป็นการนำเครื่องมือหาปลาที่ทำจากไม้ไผ่และตะข่าย เรียกว่าช้อนตักปลา ไปตักปลาบริเวณหน้าปากบ้อง หรือจุดที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขง โดยอาศัยองค์ความรู้ที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ที่รู้ว่าร่องน้ำตรงจุดใด เป็นเส้นทางการว่ายอพยพของปลา ซึ่งปลาจะว่ายทวนน้ำขึ้นมาหลบเลียบตามแก่งหิน ซึ่งชาวบ้านเรียกจุดดังกล่าวว่าลวงตักปลา ส่วนช่วงเวลาช้อนตักปลาจะอยู่ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม เนื่องจากเป็นช่วงที่แม่น้ำโขงลดลง ซึ่งวิธีการหาปลาเช่นนี้เป็นวิถีชีวิตที่อยู่คู่กับชาวบ้าน ชาวสองคอนมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการจัดนิทรรศการตุ้มโฮม การแข่งขันตกปลา การประกวดหุ่นปลาสวยงาม การประกวดการทำเครื่องมือหาปลา และการประกวดสินค้าทางการเกษตร เพื่อแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของสายน้ำแห่งนี้ ทั้งนี้งานตักปลาลำน้ำโขงเป็นการบอกเล่าถึงวิถีชีวิตคนหาปลาของชาวสองคอนอำเภอโพไซ นับเป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเรียนรู้วิถีชีวิตคนหาปลา และเดินทางท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ
ทอมือ ทอมือค่ะของแหล่ง